อะไรนะแม่แดงบอกว่าที่บ้านซื้อเป็นกระสอบ แปมถ้าซื้อเป็นกระสอบ ให้แม่แดงมารับเองเลย แม่แดงแกก็อยู่อันนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ศรีสะเกษ คอยสั่งให้ทางเชียงใหม่ด้วยได้เลยครับ กระสอบ16กิโล
ถ้าที่ร้านขายจะมี15 โล
15โล
อืม แต่เดี๋ยวจะทำ15 โลอยู่เดี๋ยวลองขาย
เนาะเราทำ15โลเลยเนาะ
ใช่ถ้า15 โลอ่ะต้องเป็นกระสอบ
15โลก็เดือนละครั้งอ่ะ15กิโล โหแล้ว15กิโลจะหนักขนาดไหนวันนี้แปมเอาข้าว กระสอบ49กระสอบ49เป็นยังไงอ่ะ
ก็ หมายถึงน้ำหนักข้าวใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่น้ำหนัก
แปมลองดูนะที่เราขายอ่ะ
อ่ะ
5กิโลอ่ะหนักมากแล้วได้เยอะมากทุกคนมันแบบ อยากเอามาให้ดูมากเลยว่ามันแบบราคาจึ้งมากเลยอ่ะ แล้วแบบที่ทำไปโอ้โหดีเลย คือมันดีอ่ะ จริงๆอ่ะอันนี้มั่นใจมากว่าแบบ น่าจะขายได้ยาวๆเลยเพราะว่ามันเป็นข้าวเนาะคนกินข้าวอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้เข้าไปเดี๋ยวอีกสักเดือน2 เดือนเดี๋ยวเข้าทำข้าวใหม่
เดี๋ยวมีข้าวใหม่มาอีก
อือฮึ มะลิใหม่
เนี่ยเป็นธุรกิจข้าวของจริง อนาคตอาจจะได้ส่งออกจีนอะไรอย่างเงี้ย ทำนาข้าวอยู่ไม่ได้อุดหนุนรออุดหนุนสบู่ได้เลยครับได้เลย ที่ซื้อก็อยู่กระสอบละ 14-15 กิโลทาง TikTok ส่งฟรีได้เดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นนั้นให้แบบทันทีทันใดเลย เตรียมตัวเลย โลเท่าไหร่ครับ69ครับ พี่นัตตี้ ข้าวสุรินทร์เขาเรียกข้าวที่หนึ่งหอมมะลิอร่อยมากอันนี้เขาเรียกอะไร
ที่หนึ่งหอมมะลิ
อันนี้ก็ข้าวที่หนึ่งหอมมะลิครับ
มะลิแท้100%
เดี๋ยวเช็คบิลเลยนะครับ
หมดกินแล้วเหรอ
ก็เช็คบิลแล้วก็นั่งกินไป เขาขายแค่เดือนละ500บ้านพอเนาะ
เดือนละพันไหมเดือนละพัน
เดือนละพันเดือนละพันบ้านพอ อุ๊บได้ไหมเนาะ เพราะคน ติดตามเราประมาณ500,000แต่คน F ประมาณ500 สรุปคน F 5คน ต้องไลฟ์ทุกวันโอเคครับได้เลยพี่ตุน ทุกคนเดี๋ยวขอจ่ายเงินก่อนนะ บ๊ายบาย